สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋ามาพร้อมนะคะห่อหมกปลาแซลมอนเนาะ หมกหม้อไม่ได้ห่อ <laughs> เราทำครั้งแรกด้วยนะคะ โอ้ย อืม แต่ก็ออกมาอร่อยนะคะ ถึงปลาร้าแซ่บนัว หัวปลาแซลมอนมันๆเนาะ ไม่ใส่กะทินะคะ หมกแบบลาวๆ เสียดายไม่มีผักชีลาวนะคะ ก็ใส่แต่หัวต้นหอมเนาะ ทอดไก่เหลือจากเด็กๆ ผักสดกับนะคะ พร้อมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติบใหญ่ร้อนๆนะคะ มามามาเนาะทุกท่านกินข้าวด้วยกันนะคะ บริการเด็กๆเสร็จแล้ว ก็มาจัดการอาหารของตัวเองนะคะ แซ่บๆ บ้านเฮาอีกตามเคยนะคะ หัวปลาแซลมอน อืม ท้องปลามันๆ <laughs> แซ่บอย่าบอกใครเด้อพี่น้องจ๋านะคะ นี่ชีวิตคนไทยไกลบ้านนะคะ ขาดบ่ได้อีหลีเด้อ อ่า บอกต้องบอกว่ายายจ๋าเอาอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ขาดไม่ได้จริงๆนะคะ คืออาหารไทยบ้านเฮาเนาะ สามีกินขนมปังนะคะ ตอนนี้ <laughs> เด็กๆอิ่มแล้วขึ้นไปข้างบนนะคะ อืม วันนี้วันอาทิตย์เนาะ อากาศแย่มากนะคะ ทางเบลเยียม ฝนตกลมแรงนะคะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วมาเติมพลังบวกเนาะ มาส่งกำลังใจแล้วมาเล่าเรื่องนะคะ สิ่งปัญหาที่เจอให้ยายจ๋าฟังเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องเรื่องด้วยที่ยายจ๋าเอามาพูดเอามาส่งต่อ อยากให้เป็นพลังบวก อยากให้เป็นอุทาหรณ์ อยากให้เราได้ฝึกหรือว่าเรียนรู้เนาะ เพราะว่าตัวยายจ๋าเองนะคะ ที่เอามาเริ่มต้นจากตัวเอง แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอ่าดีขึ้น มันทำให้เรารู้สึกสบายใจยิ้มได้กับทุกสถานการณ์ ถ้าเรามีสติ ถ้าเราใจเย็นนะคะ ถ้าเราอ่าพร้อมที่อ่าจะให้อภัยนะคะ นี่เป็นหัวใจสำคัญของชีวิตเนาะ การให้อภัยนะคะ เราอย่าคิดว่าทำเพื่อคนอื่น เมื่อเราเมื่อไหร่เราให้อภัยคนอื่นได้เนี่ย ตัวเราเองที่จะสุขใจนะคะ ตัวเราเองที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ อย่าโกรธเคืองกันเลยชีวิตนี้เนาะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับปัญหาชีวิตก็มากมายพอแล้วนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาเติมพลังบวกให้กันและกันดีกว่าสิ่งสำคัญบวกในหัวใจเราชื่นฉ่ำในหัวใจเราเสมอเหมือนเราได้กินอาหารบ้านเฮานะคะเราก็มีความสุขเนาะคิดถึงคนที่เรารักนะคะห่อหมกแบบนี้ถ้าอยู่บ้านนะแม่ต้องเป็นคนทำนะคะยายจ๋าทำไม่เป็นแต่มาอยู่ที่นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หมกหัวปลาแซลมอนอย่างนี้ใส่กระทะนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายายจ๋าหมกก็ห่อ กระดาษฟอยล์เนาะแต่วันนี้อยากทดลองดูนะคะอืม ถึงจะขาดนิดขาดหน่อยนะคะขาดอ่าเขาเรียกอะไรนะ ใบ ใบโหระพาใช่ไหมถ้าเป็นบ้านเราหมกปลาแบบนี้แล้วก็มีใบยอห่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อร่อยในแบบต่างแดนนะคะเนาะคนไทยไกลบ้านบอกเลยว่าสิ่งที่คิดถึงที่สุดคืออาหารบ้านเฮาอาหารบ้านๆโอ้ยเห็นพี่เขากิน หอยขมนึ่งนะหอยหอยปังอะไรเงี้ยน้ำจิ้มอย่างเงี้ยลาบเทาโอ้โหนะคะบ่าวอุดรทำลาบเทาอยู่เกาหลีคอยละนั่งน้ำลายแตกพี่น้องจ๋า <laughs> มามาคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะพามากินนะคะพามากินเนาะเริ่มต้นกันเลยนะ มาจ้าข้าวเหนียวร้อนๆอ่ะมะเขือกรอบๆนะคะ หมกปลายายจ๋าไม่ต้องห่วงนะคะพริกมากกว่า <laughs> ห้าสิบเม็ดอยู่แล้วนะคะอืมถ้าไม่แซ่บไม่กินนะคะต้องฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ <laughs> อืม อืม ใส่ปลาร้าขวดยังไม่นัวเท่าปลาร้าบ้านเราเนาะ อืมแต่ก็แซ่บแล้วนะคะ หอมต้นหอม อืม หัวปลาแซลมอนเป็นครึ่งหัวเลยเห็นไหมคะเนี่ยอืม พูดถึงปลาแซลมอนกระดูกเขาจะนิ่มเนาะ ขอจับมือนะคะขออนุญาตนะคะ อืม อืม อืมนัวมากเลย เผ็ดจี๊ดเหมือนเดิมแต่ไม่ถึงกับจี๊ดเหมือนส้มตำวันนั้นนะอืม แต่ก็จี๊ดอะ <laughs> อุ้ยเกือบสำลัก วันนี้อากาศแย่มากนะคะ ทั้งลมทั้งฝน ข้างนอกนะคะดีไม่ได้ ออกไปข้างนอกเนาะ อืม นึกอยากกินเนาะอ่า หมกปลาแบบนี้แล้วก็ ถั่วพูบ้านเฮาเนาะอืมผักบ้านเฮานะคะ แซ่บ ดูสิท้องปลาเป็นมันๆ หมกหัวปลาช่อน อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม แซ่บนะคะเมื่อวานยายจ๋าไปดูใครตกปลาได้ปลากดอ่ะอืมต้มยำเนาะ อืมสุดยอด แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋านัวนัว ถ้าผักชีลาวใส่นะ มันจะนัวกว่านี้นะถ้ากินหมดแล้ว ตอนได้มาก็ไม่ได้คิดจะกินทำหมกนะคะ อืม ดูดแล้วหัวเขาก็จะเหลือกระดูกแค่นิดหน่อยเองนะปลาแซลมอน ยายจ๋ามีหัวปลาแซลมอนตุนในตู้แข็งนะ สามีเอามาให้เนาะอาทิตย์นี้ยังไม่ซื้อนะยังไม่ไปเอา พูดถึงไปซื้อก็เหมือนไปขอเขาฟรีนะหัวละสองยูโร ตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวสั่งใหม่เนาะ อืมคิดถึงหมกหัวปลาช่อนบ้านเราฝีมือแม่เลยอะ ตอนน้องชายไปตกเบ็ดนะคะได้ปลาช่อนมาตัวใหญ่ๆอืม แต่หมกใบตองเขาก็จะหอม อืมสุดแซ่บ อันนี้มันถึงใจ อืม บอกเลยว่า สุดยอด กินข้าวเหนียวนี่ลืมอิ่มนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็ ง่วงนอนเนาะนั่งจุกข้าวเหนียว <laughs> ที่จริงยายจ๋าเป็นครอบครัวเติบโตมาจากข้าวเหนียวนะคะมาอยู่นี่นานเนาะ อืม แล้วเราก็ไม่ได้หุงนะคะ คือทำเด็กๆ พอกินทีนี้ง่วงแต่มันก็กินเยอะไงเพราะว่าข้าวเหนียวมันหวานนะคะ จริงๆแล้วถ้าลดหุ่นเนี่ยหมอเขาแนะนำเลยไม่ให้กินข้าวเหนียวนะ เพราะข้าวเหนียวน้ำตาลเยอะอย่างคนเป็นโรคเบาหวานนะ อ่าอย่างพี่ชายเนี่ยหมอจะแนะนำเลยไม่ให้กินข้าวเหนียว ให้ไปกินข้าวกล้องแทนนะเพราะข้าวเหนียวน้ำตาล จะสูง อืม อืม ดูดิหัวปลาดูดแล้วนะพอนั้นแล้วนะคะกระดูกเขาจะเหลือนิดเดียว แล้วเอ็นเขา กรอบกรุบกรุบกินเกือบหมดอ่ะ อืมขอโทษขออภัยนะคะสองมือ ลุย อืม สุดยอดความแซ่บ นี่ นี่คือเอ็นตรงหัวนะคะ เหมือนกระดูกอ่อนอะ เนี่ย กินได้หมดเลย อืม สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สองน้าหลานกินข้าวกับอะไรคะวันนี้
Ja, dat
กินกับไก่
กินกับไก่แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆ
En Mickey Star.
แอนมิกกี้ซอสนะคะ ข้าวนึ่งร้อนๆเลยวันนี้สองน้าหลานนะคะ โอ้ไก่ถาดใหญ่เลยอ่ะ เอาข้าวคนละปั้นใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ของมักซิมร้อนนะลูก ว้าย
แต่เราต้องเอาชิ้นเล็กๆ
อ่าของยาดาต้องเล็กๆเหรอคะ
ใช่
อ่า บริการหลานๆตอนเช้านะคะ คุณยายยังไม่เรียบร้อยเลยเนาะอืม อืมยาดากินไก่แล้วอ่ะซันเตียกันหน่อยดิเอาไก่ซันเตียกันหน่อยดิ
Oké, Sunday.
ซันเตียยาดาโชคดีค่ะ
A Sunday.
เย้
Baba, kom maar Sunday met een kip.
อืม ยาดาขาอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
Is lekker. Mm.
Wat Sunday doen we met de kip?
อ่ะโอป้ามาแย่งแล้วโอป้ามาแย่ง
Mm, yum, yum, yum.
ยาดาแล้วค่ะ
Met de kip. Santé met de kip.
อ่าซิกเกเลสปะ
Santé, Santé.
ร้อนๆนะคะข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยเลยเนาะอืม
Mm.
มักซิมทำดีๆลูกข้าวเหนียวร้อน
Long.
ยาดาระวังข้าวร้อนนะลูกอืม
Wow.
เอาให้โอป้ากินด้วยโอป้าจิ้มซอสด้วยลูก
อะไรไม่ใช่ซอส
อ่าซีอันนี้ซอสไงมิกกี้ซอสไงลูก
Mm.
อืม
Lekker, hè?
นะคะนี่เลยเนาะสองน้าหลาน
Mm,
กับข้าวเหนียวหุงใหม่ๆร้อนๆนะคะวันนี้ยายจ๋าจะทำ ห่อหมกเนาะหมก อ่าหัวปลาแซลมอนนะคะนึ่งข้าวเหนียวจัดการเมนูเด็กก่อนแล้วก็จะไปลุยเมนูตัวเองต่อในครัวนะคะ
Mm.
เอ้ยป๊าป๊าแย่งด้วย อืมไก่ชุบแป้งทอดนะอร่อยนะคะลูกสาวไม่อยู่วันนี้ไปส่งไอ้ตัวเล็กนะคะส่งคืน ย่าแล้วเนาะทอดแบบนี้แล้วทำเป็นรสชาติ
Lekker, hè?
ลาบก็อร่อยนะคะสองอกนี้เชื่อไหมว่าสองน้าหลานกินทั้งวันหมดนะคะพี่น้องจ๋า
Mm. Hans moet maar, ne?
อื มข้าวร้อนนะลูกมาม่าทำอ้าวยายทำคำเล็กให้ลูกโอเค
Mm, lekker.
ข้าวเหนียวยังร้อนอยู่นะคะวันนี้ข้าวเหนียวนุ่มมากอืม <laughs> มักซิมอย่าทำคำโตสิลูก โอ้โหฝรั่งบ่รู้เรื่องเลยเอาข้าวเหนียวเขาร้อนๆใส่ปาก กินดีๆลูกกิน
Mama.
อือฮึ โอเค นะคะ วันนี้คลิปนี้ก็ฝากเด็กๆไว้แค่นี้นะคะ ปล่อยให้เด็กๆกินข้าวเนาะ โอเคยาดาค่ะน้องไอซ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye bye.
อ่ะมักซิมกำลังกินช็อกโก้แล้วทีนี้
Oh.
สวัสดีครับ
อ่ะ วางแก้วก่อนสิลูก
Mm, lekker.
เต็มไม้เต็มมือเลยวางก่อนไหมน่า
Goed. Dat ook. Chocolate.
โอเคค่ะสองคนสวัสดีพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บายบาย โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพเรานะคะเติมพลังหัวใจของเราทุกๆวันด้วยรอยยิ้มของเรานี่แหละ จงภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้นะคะ ฝึกรักในสิ่งที่เรามีเนาะอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วตัวเราจะมีความสุขนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามยายจ๋าชีวิตอีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ